ทำไมบ้านหลังนี้ไม่ต้องจ่ายค่าไฟมาเป็น 10 ปี ตั้งแต่เริ่มสร้าง นี่คือบ้านผีเสื้อค่ะ โครงการบ้านพักส่วนตัวขนาด 18 ไร่ ตั้งอยู่ที่อำเภอสันผีเสื้อจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าของบ้านคือคุณเซบาสเตียน ยุสตุชมิดอดีตวิศวกรซอฟต์แวร์ชาวเยอรมัน ผู้หลงใหลในเทคโนโลยีพลังงานไฮโดรเจน เลยออกแบบเป็นโมเดลบ้านที่พึ่งพาตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าใช้เองได้ 100%แล้วนวัตกรรมของบ้านผีเสื้อทำงานยังไง โดยช่วงกลางวันค่ะ แผงโซลาร์เซลล์จะผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้งานทันที ส่วนพลังงานส่วนเกินจะถูกนำไปผ่านเครื่องอิเล็กโทรไลเซอร์ เพื่อแยกน้ำเป็นไฮโดรเจนบริสุทธิ์ พอกลางคืนก็จะนำไฮโดรเจนที่เก็บไว้มาผลิตเป็นไฟฟ้าใช้ต่อเนื่อง ที่พิเศษคือไฮโดรเจนที่ผลิตได้เป็น GreenHydrogen ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดที่จะไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเลยแม้แต่น้อย แต่ต้องบอกว่าบ้านผีเสื้อไม่ได้มีดีแค่เรื่องไฟฟ้าค่ะ เขายังออกแบบระบบการจัดการน้ำแบบครบวงจร ด้วยการบำบัดน้ำฝนมาใช้ในการเกษตร ทั้งปลูกผักและเลี้ยงสัตว์เพื่อลดการขนส่งอาหารจากภายนอกที่สร้างมลพิษอีกด้วยค่ะ แม้ว่าเทคโนโลยีไฮโดรเจนยังมีข้อจำกัดเรื่องต้นทุนและกฎระเบียบ แต่บ้านผีเสื้อก็เป็นความหวังและแรงบันดาลใจ ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าการสร้างบ้านที่พึ่งพาด้วยตัวเอง 100%นั้นเป็นไปได้จริง โดยเฉพาะสำหรับพื้นที่ห่างไกลที่ต้องการพึ่งพาตัวเองค่ะ บ้านผีเสื้อจึงเป็นต้นแบบแห่งอนาคต ที่จุดประกายให้เราเห็นว่าการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติอย่างยั่งยืนนั้น ไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝันอีกต่อไปค่ะ